ผมคิดว่าที่นักวิ่งทีมชาติ ถึงตอนนี้ยังไม่ถึงทีมชาติ แต่สักวันต้องถึง ผมตื่นมาวิ่งทุกเช้า เหนื่อยแทบตาย แต่เพื่อแม่แล้ว ผมยอมเหนื่อย เพื่อให้แม่เห็นความสำเร็จและวางใจได้
เดี๋ยวครับ
ผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
นี่ผมเข้าไปหา ไม่ต้องหรอกครับ ขอให้แม่หายไวนะครับรักแม่นะ
ต่อให้มึงวิ่งชนะมันให้ตายแม่งมึงไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก
แม้ว่าชีวิตต้องล้มลงอีกกี่ครั้ง ขอแค่เธอยังเชื่อในฝันที่เธอต้องการ